Here we go.
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฝนนะคะ วันนี้น้องฝนมาออกบูธที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ มาพร้อมกับคันนี้เลยกับเจ้าตัว Everest Titanium ขับสี่นะคะ ซึ่งชุดแต่งแบบนี้บอกเลยว่ามีที่นี่ที่แรกนะคะ จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ
当他们都在说有钱才能做自我，
กระจังหน้าแบบนี้เลยเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะพร้อมไฟสามจุดนะคะสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มค่ะ
加入消费主义陷阱，花钱不思索。被思想的艺术品多得我快数不清，有垃圾点缀的歌我简直都不想听，
และที่พิเศษด้านล่างนะคะก็จะเป็น กันชนล่างนะคะของมาควบคู่กับงานวิกเตอร์ค่ะ
自卑敏感也会围绕在你周围，
ชิ้นงานพรีเมียมเป็นสีดำเงาค่ะ
渴望财富不断在你心中积累，
และคันนี้นะคะทุกคนเป็นสีขาว metallic นะคะสีพิเศษแบบนี้ค่ะ
幻想买些奢侈品来塞进包包，你流的那些口水简直就像花和草草。你想让我帮你吗？
ทำพิเศษขึ้นไปอีก มาในส่วนของด้านข้างนะคะ
你简直在做梦！
ด้วยชุดแต่งนะคะเราจะเป็นแม็กยางนะคะเป็นแม็กของแบรนด์อัลวิแลกค่ะเป็นล้อฟอร์สนะคะชิ้นงานที่พรีเมียมแบบนี้เลยไฮไลท์คือจะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ
我要做的艺术核心是根本不怕痛。你有什么思想？你有什么冲动？不如快拿着你的钱，灵魂变得空洞。So
ด้วยรัดด้วยยางโยโกฮาม่าค่ะ เปอร์เซ็นต์ยาง สองแปดห้าทับสี่สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบสอง ค่ะทุกคน และยังไม่พอนะคะ ล้อแม็กสีทองแบบนี้เราสามารถดีไซน์ชื่อของเราไปในแม็กคันนี้ได้ด้วยนะคะ และซูมเข้าไปค่ะข้างใน เราติดตั้งเป็นเบรก Brembo ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
Yeah。
ยังไม่พอด้านในเราติดตั้งเป็นโช้ค Profender เออ
当他们都在说有钱才能做自我，加入消费主义陷阱，花钱不思索。
โช้ค Profender ให้ด้วยนะคะ ปรับระดับได้ด้วยค่ะ
被思想的艺术品多得我快数不清，有垃圾点缀的歌我简直都不想听。
ไปกันต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราคิ้วล้อนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบฟันเฟืองค่ะเป็นสีดำเงานะคะ
自卑敏感也会围绕在你周围，渴望财富不断在你心中积累，
สวยมาก และที่พิเศษคือสีของตัวรถของเรานะคะ
幻想买些奢侈品来塞进包包，你流的那些口水简直就像花和草草。
จะเป็นสีขาวเมทัลลิกค่ะ สีสวยงามมากๆเลยนะคะทำให้ไม่เป็นรอยง่ายด้วยค่ะ
你想让我帮你吗？你简直在做梦！
เพิ่มความเป็นมีมิติของตัวรถให้ด้วยนะคะ
我要做的艺术核心是根本不怕痛。你有什么思想？
ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้ลูกค้าแรปไฟ
你有什么冲动？不如快拿着你的钱，灵魂变得空洞。
ด้านหลังด้วยนะคะจะเป็นสี smoke นะคะอ่อนๆค่ะ
So
สวยงามมากเลย และด้านล่างนะคะ ทุกคนจะเป็นกันชนด้านล่างนะคะ เป็นชิ้นงานวิกเตอร์เหมือนกันค่ะ เป็นสีดำเงาค่ะ แต่งนะคะ แต่งจัดเต็มทั้งที มีล้ออ่ามีในส่วนของท่อด้วยของเราจะเป็นท่อ เอช เค เอส นะคะ เป็นท่อคู่แบบนี้เลย
当他们都在说有钱才能做自我，
เป็นสีแบบเคฟลาค่ะ
加入消费主义陷阱，花钱不思索。被思想的艺术品多得我快数不清，有垃圾点缀的歌我简直都不想听。自卑敏感也会围绕在你周围，
โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะชุดแต่งคันนี้นะคะ
渴望财富不断在你心中积累，
ชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะพร้อมกับล้อแม็กนะคะ
幻想买些奢侈品来塞进包包，你流的那些口水简直就像花和草草。
ชิ้นงานพรีเมียมค่ะถ้าท่านไหนสนใจนะคะติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะน้องฝนฟอร์ดกาลาบะพึกษ์นะคะศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าศูนย์สามศูนย์ห้าค่ะ
你想让我帮你吗？你简直在做梦！我要做的艺术核心是根本不怕痛。你有什么思想？你有什么冲动？不如快拿着你的钱，灵魂变得空洞。So。
คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะ
Do you mind if I come through?